บทที่สอง อสุรกาย เมื่อตั้งใจว่าจะไม่กลับไป พอพยัคฆ์เรียกคนงานให้มาทำหน้าที่รับแก้วตาไปส่งยังขนส่ง แก้วตาที่กำลังเก็บกระเป๋าก็แสร้งทำเป็นท้องเสียพร้อมกับอาเจียนออกมาหลายต่อหลายรอบ แน่แหละว่าเธอไม่ได้ทำให้คนอื่นเห็น แต่ทำเป็นโซซัดโซเซขอตัวไปเข้าห้องน้ำกระทันหันหลายๆรอบ ส่งเสียงโอกอากออกมาให้ได้ยิน พร้อมกับบอกพยัคฆ์ที่ยืนรอการจากไปของเธออยู่ ขอโทษนะคะพี่เสือ วันนี้แก้วคงเดินทางไม่ได้แล้วล่ะค่ะ ท้องเสียหนักมาก อาเจียนด้วย สงสัยอาหารเป็นพิษ กินอาหารป่าคงผิดสำแดงนะคะ โทษอาหารที่กินไปเมื่อเย็นเสียเลย เดชะบุญที่อาหารนั้นเป็นอาหารป่าฝีมือของคนงานที่มีหน้าที่ทำอาหารเย็นให้พยัคฆ์ทุกวัน แก้วตาจึงทำเป็นว่ากระเพาะของตนบอบบาง รับอาหารพื้นบ้านเข้าไปก็มีการตอบสนองที่ไม่ดี ทั้งๆที่ในความเป็นจริงแล้ว อาหารป่า อาหารรสเผ็ด ของหมักดอง เป็นของโปรดของแก้วตาเลยทีเดียวล่ะ แต่พยัคฆ์จะไปรู้อะไร เขาคุ้นเคยกับแก้วตาก็จริง ทว่าไม่ได้สนใจว่าเธอชอบหรือไม่ชอบกินอะไรสักหน่อย เห็นใบหน้าซีดเซียวที่แก้วตาจงใจปล่อยหน้าสดให้ดูป่วยสมจริงแล้วก็ได้แต่หัวเสีย แล้วเธอจะเอายังไง ขอแก้วอยู่ด้วยอีกสักวันสองวันจนกว่าอาการจะดีขึ้นได้ไหมคะ ว่าแล้วเชียวว่าต้องลงเอยอีรอบนี้ พยัคฆ์ส่งเสียงฮึดฮัดในลำคอ เหมือนเขาจะปฏิเสธไม่ได้ ขืนปล่อยให้ไป หญิงสาวคงจะลำบาก เพราะกว่าที่รถทัวร์จะพาไปถึงที่หมาย เธอคงตายก่อนแน่ รถทัวร์ก็ไม่ได้แวะปั๊มให้เข้าห้องน้ำบ่อยๆเสียด้วยสิ ก็ได้ เขาตอบรับอย่างจำใจ แก้วตาเกือบจะกระโดดด้วยความดีใจพร้อมปรบมือรัวแล้ว ทว่าชะงักไปเสียก่อนเมื่อพยัคฆ์พูดต่อ แต่เธออย่าลืมกฎของที่นี่ อะไรคะ อย่าออกจากห้องหลังสามทุ่ม กลายเป็นกฎไปเสียแล้ว แก้วตาทำท่าจะถามว่าเพราะอะไรถึงห้ามออกจากห้องหลังสามทุ่มอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พยัคฆ์รู้ทันเธอเสียก่อน ไม่ต้องถามหาเหตุผล กฎก็คือกฎ ที่นี่คืออาณาเขตของฉัน ทำตามไม่ได้ก็ไม่ต้องอยู่ ปากที่จะอ้าพะงาพะงาบัดนี้ปิดสนิทเลย อาณาเขตของเสือ ห่วงอาณาเขตจริงวุ้ย สงสัยยกขาฉี่ทำขอบเขตเอาไว้แล้วด้วยมั้งเนี่ย แก้วตาทำปากขมุบขมิบไปมา ก่อนจะหัวเราะคนเดียว ไอ้บ้าแก้ว นั่นมันหมา นี่พี่เสือต่างหาก หัวเราะอะไร เสียงหัวเราะดันไปเข้าหูของพยัคฆ์พอดี แก้วตารีบหยุด อมยิ้มแก้มตุ๋ยแล้วส่ายหน้าไปมา เปล่าค่ะ เปล่าอะไร ก็เห็นหัวเราะอยู่ พี่เสือรู้จะต้องโกรธแก้วแน่ แก้วไม่บอกดีกว่าค่ะ พยัคฆ์หรี่ตาลงเล็กน้อย แม่คนนี้อะไรของเขาน่ะ เขาก็ไม่ได้อยากรู้หรอก ยิ่งแก้วตาบอกว่าถ้าเขารู้ เขาคงโมโห งั้นไม่ต้องรู้แหละดีแล้ว ขนาดเธอไม่บอกอะไร เขายังหงุดหงิดเลย เขาไม่อยากหงุดหงิดเพิ่มหรอกนะ มีอะไรทำก็ไปทำ ฉันจะออกไปที่ไร่ กว่าจะกลับก็เย็นๆ ถ้าคนงานเอากับข้าวเย็นมาส่งก็รับไว้ หิวก็กินไปก่อนเลยไม่ต้องรอ แล้วอยู่บ้านดีๆ อย่าสร้างความวุ่นวาย สั่งเสร็จก็เดินอาดอาดออกจากบ้านไปขึ้นรถกระบะ สตาร์ทเครื่องแล้วขับเข้าไปยังป่าข้าวโพดที่อยู่ลึกเข้าไปอีก ทิ้งให้แก้วตามองตามหลังพลางทำปากยื่น ตอนนี้เองที่หญิงสาวเห็นว่านอกจากทางเข้าไร่มายังบ้านพักที่รถยนต์ขับผ่านไม่ได้แล้ว พื้นที่ที่เหลือ รถยนต์สามารถขับลุยผ่านไปได้หมดเลย แต่นั่นไม่สำคัญเท่ากับคำพูดของพยัคฆ์ก่อนหน้า อยู่บ้านดีๆ อย่าสร้างความวุ่นวาย แกล้งบีบเสียงเล็กเสียงน้อยประชดเขา ก่อนจะพรูลมหายใจออกมา แก้วอยู่ดีอยู่แล้วค่ะ ไม่สร้างความวุ่นวายด้วย แต่มีเรื่องอยากรู้ ก็ต้องไปหาถามก่อนนะ ว่าจบก็พุ่งพรวดออกจากนอกบ้าน ปิดประตูแล้วมองซ้ายขวา เอาล่ะ เธอจะไปทางไหนก่อนดี คนงานไร่ข้าวโพดก็มี คนงานไร่มันสำปะหลังก็มา เธอคงได้คำตอบของคำถามที่สงสัยเพียบเลยล่ะ คำถามที่แก้วตาสงสัย หนีไม่พ้นเรื่อง ทำไมถึงห้ามออกไปไหนหลังสามทุ่ม ตอนแรกแก้วตาเข้าใจว่านั่นเป็นกฎที่พยัคฆ์วางไว้กับเธอเพียงคนเดียว เพราะเธอมาอาศัยอยู่ในบ้านของเขา บางทีการออกมาป้วนเปี้ยนนอกห้องนอนหลังสามทุ่มมันสร้างความรำคาญให้เขา แต่พอมาถามกับคนงานของไร่แล้ว ปรากฏว่ามันไม่ใช่ข้อบังคับที่ใช้กับเธอเท่านั้น แต่ใช้กับทุกคนที่มาทำงานที่นี่ ห้ามกลับเข้ามาในเขตของไร่ที่พยัคฆ์ครอบครองอยู่หลังสามทุ่ม เด็ดขาด ไม่ได้ห่วงอาณาเขตแค่กับเธอแล้ว กับคนอื่นๆก็ห่วง แก้วตาไม่เข้าใจเลยว่าทำไม กระทั่งคนงานหญิงวัยกลางคนช่วยอธิบายเสริม คุณเสือเขากลัวว่าจะได้รับอันตรายน่ะ อันตรายอะไรคะ เสือ หืม ละแวกนี้มีเสือ มีชาวบ้าน คนเมาหลายคนที่ไม่เชื่อฟังคุณเสือ ถูกทำร้ายมานักต่อนักแล้ว ดีที่ไม่มีใครตายหรือเป็นหนักเท่า เว้นจังหวะไป ทำให้แก้วตามองหน้าคนงานคนนั้นก่อนออกปากถาม หนักเท่าอะไรคะ คนงานดูลังเลเล็กน้อย กระนั้นก็ยอมบอกด้วยน้ำเสียงอันเบา หนักเท่าคุณปานวาด แฟนเก่าของคุณเสือน่ะ รายนั้นโดนขย้ำซะแทบเสียโฉมเลย แต่ละแผลฉกรรจ์ทั้งนั้น ได้ข่าวว่าตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ ยังไม่หายดี เรื่องนี้แก้วตาก็ได้ยินมาจากพ่อแม่ของพยัคฆ์ด้วยทั้งคู่ดูแลค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวของปานวาดให้ เพราะเหตุมันเกิดขึ้นในไร่ของพวกเขา ถึงพยัคฆ์จะเลิกรากับเธอไป ก็ใช่ว่าพ่อแม่ของเขาจะปัดสวะ ไม่รับผิดชอบ รับผิดชอบจนกว่าหญิงสาวจะหายดีนั่นล่ะ คุณเสือเลยเป็นห่วง ถึงได้ออกกฎห้ามเข้ามาละแวกนี้หลังสามทุ่ม เพราะเสือตัวนี้น่ะ มันจะออกมาตอนดึกๆ อ้อ อีกอย่าง แถวนี้มันเปลี่ยวด้วยคุณ พอฟ้ามืดปุ๊บก็เงียบปั๊บ นอกจากเสือแล้ว ก็มีไอ้พวกเสือสิงกระทิงแรดมาลักลอบทำเรื่องเลวๆ กลับเข้าบ้านตั้งแต่ฟ้ายังไม่มืดน่ะดีที่สุด คนงานอธิบายต่อ แก้วตาพอเข้าใจ แถวนี้เปลี่ยวจริงอย่างที่อีกฝ่ายว่า จึงไม่สงสัยอะไรอีก รีบชิ่งกลับมาบ้าน ก่อนที่พยัคฆ์จะกลับมา ประจวบเหมาะกับคนงานมาส่งกับข้าวเย็นพอดี หญิงสาวจึงรับไว้ พูดขอบอกขอบใจไม่ทันไร เสียงรถกระบะก็ดังแว่วเข้าหู พยัคฆ์กลับมาพอดีอย่างประจวบเหมาะอีกด้วย ดีนะที่เธอรีบกลับมา ไม่อ้อยอิ่งคุยไร้สาระ ไม่อย่างนั้นคงได้โดนเขาดุแน่ พี่เสือจะกินข้าวเย็นเลยไหมคะ หญิงสาวสลัดเรื่องที่ทำมาวันนี้ทั้งหมดไว้เบื้องหลัง ร้องถามร่างใหญ่ที่เดินสวนเข้ามาในบ้าน เขาพยักหน้าน้อยๆให้เป็นคำตอบ งั้นแก้วไปเตรียมจัดโต๊ะให้เลยนะ พี่เสือมาเหนื่อยๆไปอาบน้ำก่อนก็ได้ค่ะ อาบน้ำสดชื่นแล้วจะได้มากินข้าว น้ำเสียงของเธอบ่งบอกชัดเจนว่ากำลังเอาอกเอาใจ แต่พยัคฆ์ไม่หือไม่อือด้วย เขาเดินไปยังหน้าห้องน้ำพร้อมกับถอดเสื้อยืดที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อออกด้วย แก้วตาอดมองตามไม่ได้ เมื่อเห็นกล้ามเนื้อหนันแน่นของชายหนุ่ม เธอชอบแอบดูพยัคฆ์ที่เผลออย่างนี้แหละ จะว่าเธอโรคจิตก็ได้ พอได้เห็นแล้ว มันชวนให้กระชุ่มกระชวยนี่นา แต่ครั้งนี้ไม่กระชุ่มกระชวยเท่าไรแล้ว เมื่อสายตาของเธอสังเกตเห็นรอยสักยันต์บางอย่างสีแดงปรากฏพรายที่กลางหลังของชายหนุ่ม มันเป็นยันต์ที่สีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยม ด้านในมีรูปใบหน้าเสือโคร่งอยู่ พร้อมกับลงอักขระยันต์ต่างๆที่แก้วตาอ่านไม่ออก อย่าว่าแต่อ่านอักขระยันต์ไม่ออกเลย ยันต์อะไร เธอยังไม่รู้ ไม่คุ้นตาเลยด้วยซ้ำ พี่เสือสักด้วยเหรอคะเนี่ย แก้วไม่เคยรู้เลย ได้ยิน พยัคฆ์ก็หันมามอง เรียวคิ้วเข้มขมวดเข้าหากันแน่นจนแก้วตาทำตัวไม่ถูกกระทันหัน เออ พอดีเมื่อกี้แก้วเห็นรอยสักนะคะเลยทัก ไม่รู้ว่าพี่เสือจะสักยันต์อะไรกับเขาแบบนี้ด้วย พยัคฆ์ไม่ตอบอะไร พ่นลมหายใจออกมาเต็มแรงคล้ายว่ารำคาญ ก่อนจะทำท่าตรงไปเข้าห้องน้ำ ทว่าในจังหวะนั้น นอกจากรอยสักยันต์แล้ว แก้วตาก็สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างบนร่างกายของเขา มีร่องรอยบาดแผลเหมือนถูกอะไรบางอย่างข่วนหรือเกี่ยวเต็มไปทั้งตัวเลย ไม่ใช่แผลใหญ่สะดุดตาอะไร แต่มันชวนให้สะดุดตาเพราะมันมีเยอะ แก้วตาอดไม่ได้ที่จะเอ่ย แล้วนั่น พี่เสือไปโดนอะไรมาคะ รอยแผลเต็มตัวเลย ไปลุยไร่ข้าวโพดมาเหรอ ลุยไร่ข้าวโพดหรือ พยัคฆ์คิดในใจว่าใช่ แต่ลุยไร่ข้าวโพดประสาอะไร มันถึงได้โดนใบข้าวโพดบาดมาถึงลำตัว ว่าแต่ทำไมมันถึงมีบนลำตัวล่ะ พี่เสือไม่ได้ใส่เสื้อเข้าไร่หรอคะ ว่าแล้วว่าคนช่างสังเกตอย่างแก้วตาจะต้องสังเกตเห็น พยัคฆ์ชะงัก หันมามองหน้าคนพูดอย่างไม่พอใจ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเธอ คะ ฉันถามว่ามันเกี่ยวอะไรกับเธอ แก้วตาอึกอัก จู่ๆถูกอีกฝ่ายมองตาเขียว เธอทำผิดอะไรนะ ก็ไม่ได้เกี่ยวหรอกค่ะ แก้วเห็นเลยลองถามดู ถ้าไม่เกี่ยวอะไรกับเธอ ก็อย่าแส่ เน้นคำว่าแส่ชัดเจนทีเดียว ยอมรับว่าแก้วตาตกใจไม่น้อย ไม่เคยถูกพยัคฆ์พูดจาแรงๆอย่างนี้ใส่เลย แต่เธอก็ทำใจดีสู้เสือ สู้เสือจริงๆ เสือตัวร้ายที่ยืนแยกเขี้ยวเตรียมขย้ำคอเธออยู่ตรงหน้าเนี่ย แก้วแค่เป็นห่วงค่ะ ไม่ได้แส่ ถ้าไม่ได้แส่จะมาทักทำไม เรียกว่าใส่ใจไม่ได้หรอคะ อย่ามายอกย้อน ฉันไม่ชอบ ก็พี่เสือไม่มีเหตุผล พูดจากับแก้วก็แรง พูดกันดีๆก็ได้ค่ะ ไม่ชอบก็บอกแก้วดีๆ แก้วไม่ทักก็ได้ เธอพูดดีๆด้วยรู้เรื่องเหรอ ไล่ให้กลับก็ไม่กลับ แล้วนี่อาหารเป็นพิษอะไรของเธอหายแล้วหรือไง ถึงได้มาพูดเปล่าๆต่อปากต่อคำฉันไม่หยุดน่ะ แก้วตาเงียบเสียงไปทันที เธอไม่ได้อยากจะให้บรรยากาศมันเป็นอย่างนี้สักหน่อย เขานั่นแหละที่โมโหหงุดหงิดอะไรง่ายได้ไปหมด เธอยังไม่เห็นเลยว่าตัวเองทำผิดอะไร พูดดีๆไม่ต้องใส่อารมณ์ก็ได้ค่ะพี่เสือ แก้วบอกแล้วไงคะว่าแค่เป็นห่วง ถ้าไม่เป็นห่วงไม่มาหาถึงที่นี่หรอก แก้วตาน้อยใจนิดๆแล้วนะ ทว่าพยัคฆ์กลับทำให้เธอน้อยใจมากขึ้นไปอีก ด้วยการหัวเราะดังหึในลำคอออกมาคำรบหนึ่ง ก่อนจะว่า แน่ใจว่ามาที่นี่เพราะเป็นห่วงฉัน แน่ใจสิคะ ทำไมถึงจะไม่แน่ใจล่ะ อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะว่าเธอคิดอะไร แก้วตา คะ เธอชอบฉัน ทำไมจะดูไม่ออก แก้วตานิ่งงันไปทันควัน ใจเต้นแรงพร้อมรู้สึกชาว่าไปทั้งตัว มันเป็นความรู้สึกดีหรือเปล่านั้น หญิงสาวไม่แน่ใจในวินาทีแรก กระทั่งพยัคฆ์คายคำพูดออกมาต่อ ตอนนี้แหละที่แก้วตาตอบกับตัวเองว่ามันไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีเลย ผู้หญิงดีๆเขาไม่เร่มาหาผู้ชายถึงที่หรอกนะ รู้เอาไว้ด้วย แต่แก้วมาตามคำสั่งของคุณลุงคุณป้านะคะ ไม่ใช่ ก็บอกอยู่ว่ามาเพราะเป็นห่วงฉันไม่ใช่เหรอ งั้นพ่อแม่ฉันก็ไม่น่าจะเกี่ยวด้วยมั้ง คือมันก็เป็นเหตุผลหนึ่ง แต่เหตุผลหลักๆก็คืออยากมาอ่อยฉันใกล้ๆนั่นแหละ อย่าหวังนะว่าจะได้ฉันไปง่ายๆ ต่อให้เธอแก้ผ้ามายืนตรงหน้า ฉันก็ไม่เอาเธอ แก้วตาถึงกับกำมือแน่น อ่อยหรือ ที่ผ่านมา เธอแอบรักเขาอยู่เงียบๆ ไม่เคยแสดงตัวออกมาอย่างประเจิดประเจ้อ มีแต่เอาใจใส่เขา รวมถึงอดทนข่มกลั้นเวลาเห็นเขาอยู่กับผู้หญิงอื่นด้วย ตรงไหนกันที่เรียกว่าเธออ่อยนะ เธอเคยทำที่ไหน แต่ถูกว่ามาอย่างนั้น แก้วตาก็เถียงไม่ออก หมดคำพูดไปสิ้น มีแต่ความน้อยใจที่ผุดพรายขึ้นมา จนทำให้ขอบตาเริ่มร้อนผากเผาและปล่อยน้ำตาให้หยดแหมะลงมา ทำไมพี่เสือพูดจาร้ายกาจกับแก้วขนาดนี้ แก้ว แก้วมาก็เพราะเป็นห่วงพี่แค่นั้นเอง ไม่ได้คิดอะไรอย่างที่พี่พูดสักนิด ไม่ได้คิดแล้วจะพยายามมายื้ออยู่ด้วยทำไม ก็แก้ว แก้วอะไร ฉันถามว่าแก้วอะไร แก้วเป็นห่วง พี่เสืออยู่คนเดียว เก็บเนื้อเก็บตัวเป็นปี ที่บ้านก็ไม่ยอมติดต่อไป ใครจะไม่เป็นห่วงกันเล่า หญิงสาวตะเบงเสียงคล้ายกับเส้นความอดทนขาดสะบั้นลง เธอยืนกรานคำเดิมว่าที่มาเพราะเป็นห่วงจริงๆ หากแต่คำพูดและความรู้สึกของเธอนั้นส่งตรงไปไม่ถึงเขา เขาได้แต่รับฟัง รับรู้ จากนั้นก็ปล่อยทุกอย่างลงพื้นอย่างไร้ค่า ไม่ต้องมาสนว่าฉันจะใช้ชีวิตยังไง ไม่จำเป็นต้องมาคอยดู คอยประกบ ไม่ว่าจะเพราะเธออยากทำเองหรือเพราะพ่อแม่ฉัน ก็ไม่ต้องทำทั้งนั้น เตรียมเก็บข้าวของแล้วไปจากที่นี่สักที ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน จับเธอยัดขึ้นรถแล้วเอาไปทิ้งที่ขนส่งด้วยตัวเอง อีกอย่าง เธอจำใส่สมองน้อยๆของเธอเอาไว้เลย ฉันไม่มีทางรักเธอ ไม่มีวันนั้น หยุดแอบรักฉันได้แล้ว มันไร้ค่า และมันก็ทำให้ฉันอึดอัดรำคาญด้วย หยุดซะ พยัคฆ์ไม่เคยแสดงท่าทีรังเกียจเดียดฉันออกมาอย่างนี้มาก่อนเลย แก้วตาพยายามกลั้นก้อนสะอื้น แต่ก็อดที่จะร้องออกมาไม่ได้ เธอน้อยใจจริงๆ เขาไม่รักไม่ว่า แต่ไม่เห็นคุณค่าของความรู้สึกดีๆที่เธอมีต่อเขาเลยอย่างนี้ เธอก็ไม่ทนเหมือนกัน จากที่คิดว่าตัวเองเก่ง ผู้ใหญ่ไว้ใจ หน้าด้านหน้าทน พร้อมจะต่อต้านขัดขืนต่างๆ มันหมดลงและพังทลายโดยง่ายราวกับเขื่อนที่บรรจุน้ำเอ่อล้นจนทะลักพังไม่เหลือซาก ได้ อยากให้เธอกลับ เธอจะกลับก็ได้ ค่ะ งั้นพรุ่งนี้แก้วจะกลับเลย ไม่อยู่ให้เป็นที่ระคายสายตาพี่เสืออีกแน่นอน พูดจบ หญิงสาวยกมือปาดน้ำตาลวกๆ พลันสะบัดตัวหนีเขาเข้าไปในห้องนอน พยัคฆ์มองตามแล้วถอนหายใจ เขารู้ว่าเมื่อครู่พูดแรงไป แต่ถ้าไม่พูดอย่างนี้ แก้วตาก็จะมาพัวพันอยู่ใกล้ๆเขา ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องการให้เกิดขึ้นเลยสักนิด ไม่เลยแม้แต่เสี้ยวเดียว พลางถอนหายใจอีกครั้งแล้วหลบเข้าห้องน้ำไป หวังว่าสายน้ำเย็นเยือกจากฝักบัวจะช่วยให้เขาบรรเทาความร้อนรุ่มในกายลงได้ เพราะนี่จะเป็นอีกคืนที่เขาร้อนรุ่มจนไม่เป็นตัวของตัวเอง พอคิดว่าจะต้องกลับไปในวันพรุ่งนี้แล้ว แก้วตาก็ไม่สบายใจเอาเสียเลย เหลือบมองนาฬิกาที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือ เห็นว่าเพิ่งจะหนึ่งทุ่ม เธอจึงตัดสินใจออกจากบ้าน กะว่าจะไปร้านของชำที่อยู่ไม่ไกลจากหน้าทางเข้าไร่สักเท่าไหร่ อย่างน้อยก็ไปหาซื้อขนมขบเคี้ยว น้ำวงน้ำหวานมากินเพื่อคลายเครียด ที่หน้าบ้านมีจักรยานแม่บ้านซอมซ่ออยู่ เธอจึงอาศัยตอนที่พยัคฆ์อาบน้ำลอบออกไปในตอนนั้น แต่ซื้อของเสร็จแล้วก็ยังไม่อยากกลับบ้าน ไม่อยากเจอหน้าพยัคฆ์ เพราะนอกจากจะเจ็บหนึบในอกแล้ว ยังจะทำหน้าไม่ถูกอีก คิดว่าถ้าเขารู้ว่าเธอออกมาข้างนอกโดยไม่ขออนุญาตเขาหรือบอกไว้ก่อน จะถูกต่อว่าอีกมากมายเท่าไหร่ ก็ไม่อยากกลับไปแล้ว ประจวบเหมาะกับที่คนงานหญิงวัยกลางคนที่เล่าเรื่องเสือให้เธอฟังเมื่อช่วงเช้าแวะมาซื้อของใช้พอดี จึงได้ทักทายกัน บ้านป้าอยู่แถวนี้เหรอคะ ใช่ใช่ ถัดจากตรงนี้ไปประมาณโลนึงก็บ้านป้าแล้ว แล้วป้ามายังไงคะ เดินมาน่ะ พอดีจักรยานมันยางรั่ว แต่ของมันจำเป็นต้องใช้ เลยต้องเดินเท้ามาซื้อนี่แหละ แก้วตาเหลือบมอง ของจำเป็นใช้ของคนงานหญิงนั้นเป็นผงซักฟอก จำเป็นใช้อย่างไร แก้วตานึกไม่ออกหรอก นึกออกแต่ว่า งั้นให้หนูไปส่งไหมคะ หนูเอาจักรยานมา เดี๋ยวซ้อนกันไป โอ้ยไม่ได้หรอกค่ะคุณแก้ว นี่ก็มืดค่ำแล้ว คุณเสือได้ดูกันพอดี ดูนะแน่นอนอยู่แล้ว แต่แก้วตาไม่สนใจ อยากต่อว่าเธออย่างนั้น เธอก็จะแข็งขืน แสดงให้รู้ว่าไม่ได้กลัว อีกอย่างนะ ตอนนี้ก็ยังไม่สามทุ่มเลย ไม่ได้ทำผิดกฎ จะมาดุเธอเรื่องอะไร ไม่ดุหรอกค่ะ เพิ่งจะทุ่มเดียวเอง ไปส่งป้าแล้วก็กลับมาคงไม่เกินสามทุ่มหรอก นะคะ ไปกับหนู เป็นผู้หญิงเดินตอนกลางคืนมืดๆมันอันตราย คนฟังอยากสวนกลับไปเหมือนกันว่าตอนแก้วตาปั่นจักรยานกลับบ้านมืดๆคนเดียวก็อันตรายเหมือนกัน เผลอๆจะอันตรายมากกว่าอีก เพราะเธอเป็นคนนอกพื้นที่ กระนั้นก็ปฏิเสธความปรารถนาดีของหญิงสาวไม่ได้ ไปค่ะ ขึ้นซ้อนเลย หนูปั่นไปส่ง ไปส่งแล้วรีบกลับเลยนะคะคุณแก้ว ป้ากลัวคุณเสือดุจริงๆ ไม่ต้องห่วงค่ะ เชื่อฝีปั่นของหนูได้เลย เร็วแรงทะลุนรก แล้วหญิงสาวก็สำแดงฤทธาออกมาให้ประจักษ์จริงๆด้วย เนื่องจากเธอเป็นคนกระฉับกระเฉง ออกกำลังกายบ่อย การปั่นจักรยานเร็วๆนั้นจึงไม่ใช่เรื่องยาก เพียงไม่ถึงสิบนาทีก็พาคนงานหญิงมาถึงยังที่หมายจนได้ แต่มาส่งแล้ว แก้วตาไม่กลับไปง่ายๆ ยิ่งอีกฝ่ายชวนเข้าไปดื่มน้ำดื่มท่าในบ้านเป็นการตอบแทน เธอก็ไม่รีรอที่จะตอบรับเลย แถมยังนั่งเล่นกับลูกหลานบ้านนี้อีกพักหนึ่งจนคนงานหญิงต้องมากระซิบบอก ใกล้จะสามทุ่มแล้วนะคะคุณแก้ว ป้าว่ารีบกลับเถอะค่ะ ไม่งั้นคุณเสือจะไม่ได้แค่ดุอย่างเดียวนะ ไม่ดุแล้วจะทำอะไรคะป้า จะกินหัวด้วยนะสิ คงไม่เคยถูกคุณเสือดุใช่ไหมคะ ป้าจะบอกไว้เลยนะว่ารายนี้น่ะ เวลาดุไม่ใช่แค่ดุอย่างเดียว แต่ทำท่าจะเขมือบหัวคนถูกดุอยู่เนืองๆด้วย จริงเหรอคะ แก้วตากลั้วหัวเราะ พอคิดภาพออกเลยว่าเป็นอย่างไร นี่ถ้าไม่ได้มาเจอกับพยัคฆ์คราวนี้ แล้วได้ยินคนอื่นพูดถึงเขาอย่างนี้ เธอคงจินตนาการไม่ออก แต่ตอนนี้นึกภาพใบหน้าของเขายามโกรธเกรี้ยวออกมาได้อย่างชัดเจน จริงสิคะ รีบไปเถอะ ปั่นให้สุดฝีเท้าเลยนะคะ แต่ระวังระวังด้วยนะ ทางมันไม่เรียบ พูดมาอย่างนี้แล้ว จะทู่ซี้อยู่ต่อไปก็คงไม่ได้ เดี๋ยวจะสร้างความเดือดร้อนลำบากใจให้กับเจ้าของบ้านเอา เธอกลับก็ได้ งั้นหนูขอลาเลยนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ หญิงสาวยิ้มรับ ก่อนออกจากบ้านไปคร่อมจักรยานแล้วออกแรงปั่นกลับไปยังไร่ของพยัคฆ์หน้าตั้ง ทว่าการกลับไปนั้นมันไม่ได้ง่ายดายเหมือนตอนมา เพราะไม่ชินเส้นทาง และจุดสังเกตซึ่งเป็นร้านค้าของชำก็ปิดไปแล้ว ทำให้กว่าแก้วตาจะหาทางเข้าไร่ได้ก็เสียเวลาไปโข เธอพอจะเดาได้เลยว่าตอนนี้เลยสามทุ่มไปแล้ว เพราะกว่าที่เธอจะออกจากบ้านของคนงานหญิงคนนั้นมาก็สองทุ่มกว่าแล้ว ซวย ซวยแน่ๆ ริมฝีปากบางขยับพึมพำคลอกับเสียงหอบแฮกๆและเสียงถีบจักรยาน แก้วตาเพ่งมองเส้นทางเข้าไร่ผ่านความมืด มองไปด้านข้างเป็นระยะว่าคุ้นทางหรือไม่ ไม่ ไม่คุ้นเลย ชักไม่มั่นใจแล้วด้วยสิว่านี่ใช่ทางเข้าไร่ของพยัคฆ์หรือเปล่า จะมาหลงแบบนี้ไม่ได้นะไอ้แก้ว อย่านะ เธออดพึมพำคนเดียวไม่ได้อีกระลอก ใจเริ่มไม่สู้ดีเมื่อนึกถึงกฎของพยัคฆ์ ห้ามออกจากห้องหลังสามทุ่ม แต่ตอนนี้เลยสามทุ่มมาแล้ว เธอยังอยู่นอกบ้านอยู่เลย กลับถึงบ้านได้ตายแง่แก่ เผลอๆพยัคฆ์จะขับรถไปส่งเธอให้กลับไปกรุงเทพที่ขนส่งคืนนี้ด้วยซ้ำ ไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเลยไอ้แก้ว คิดโทษตัวเองแต่ก็ยังปั่นไม่หยุด พลางสังเกตไปรอบๆด้วยว่าคุ้นตาหรือยัง แก้วตาเริ่มใจชื้นขึ้นเมื่อเห็นแยกที่เป็นที่จอดรถ ซึ่งในวันแรกที่มาที่นี่ เธอก็ถูกปล่อยลงตรงนี้ เข้าไปในไร่ข้าวโพดอีกนิดเดียวก็จะถึงที่หมายแล้ว ทว่าแก้วตากลับชะงัก ไม่กล้าปั่นจักรยานเข้าไปต่อ เพราะเสียงก๊อกแก๊กที่ดังออกมาจากจักรยานคันเก่าอาจจะไปเข้าหูของพยัคฆ์ได้ เผื่อเขาไม่รู้ว่าเธอออกมาข้างนอก เธอจะได้ดอดเข้าบ้านได้ง่ายๆ ถ้าเขาไม่ล็อกประตูบ้านไว้ก่อนนะนะ เอาวะ ไปตายเอาดาบหน้า แก้วตาจูงจักรยานฝ่าไร่ข้าวโพดที่สูงขึ้นเต็มสองข้างทางเข้าไปด้านใน ใจก็ตุ้มๆต่อมๆไปด้วย เพราะต่อให้เธอไม่ได้ปั่นจักรยาน แต่เสียงฝีเท้าและเสียงจูงจักรยานก็ดังไปตลอดทาง หรือบางทีเธอขี่จักรยานจะดีกว่า เพราะอย่างไรก็มีเสียงเหมือนกัน ก็ได้แค่คิดเท่านั้น เพราะทันทีที่เธอคิดจบ ก็พลันมีเสียงประหลาดแทรกเข้ามา เสียง ดังออกมาจากไร่ข้าวโพด แก้วตาหันขวับไปมองยังต้นเสียงทันที มีแต่ความมืดมิด เธอไม่เห็นอะไรทั้งนั้น กระนั้นก็ยืนนิ่งอยู่ครู่เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครจริงๆ เพราะถ้ามีคนอื่น เธอจะได้ออกวิ่งสุดแรงเกิดกลับไปบ้าน แต่แล้วก็เงียบ แก้วตาพลูลมหายใจออกมา ปลอบขวัญตัวเองว่าไม่มีอะไร เริ่มออกเดินต่อ ทว่าเดินไปได้ไม่กี่ก้าว พลันต้องหยุดชะงักพร้อมกับสะดุ้งโหยงอีก คราวนี้เสียงไม่ได้ดังแวบเดียวแล้วหายไปเหมือนก่อนหน้านี้อีกด้วย พอดังขึ้นครั้งหนึ่ง ก็ดังต่อเนื่อง เหมือนกับคนกำลังวิ่งฝ่าดงข้าวโพดจนต้นข้าวโพดล้มระเนระนาดเกิดเสียง แก้วตารับรู้ได้ถึงสิ่งไม่ชอบมาพากลทันที ยิ่งเสียงนั้นมันดังเข้ามาใกล้เธอเรื่อยๆด้วย ทำให้เธอตัดสินใจขึ้นคร่อมจักรยานแล้วออกแรงปั่นสุดแรงเกิดทันที ทว่าการปั่นจักรยานบนทางลูกรังในความมืดไม่ใช่เรื่องง่าย ปั่นไปได้ไม่เท่าไร แก้วตาก็ล้มคว่ำไม่เป็นท่า ขณะที่เสียงนั้นยังคงดังเข้ามาใกล้เธอ เธอก็รีบตะเกียกตะกายยืนขึ้นแล้วออกวิ่งหน้าตั้ง ไปถึงบ้านพักให้ได้ แล้วจะปลอดภัย นี่คือสิ่งที่เธอคิด แต่ไม่สามารถทำได้เมื่อสิ่งที่ไล่ตามหลังเธอมากระโจนออกจากพงไร่ข้าวโพด ตะครุบตัวเธอไว้จากทางด้านหลังด้วยพละกำลังมหาศาล โอ๊ย ร่างบางล้มหน้าคว่ำเต็มแรง ความเจ็บปวดทำให้เธอต้องเปล่งเสียงร้องออกมา ก่อนจะหวีดร้องดังขึ้นเมื่อร่างของเธอถูกฝ่ามือใหญ่ที่เต็มไปด้วยกรงเล็บแข็งแรงพลิกให้นอนหงาย ดวงตากลมที่สบประสานกับใบหน้าใหญ่ของเสือโคร่งทำให้เธอกรีดร้องจนเสียงหาย เสือ เสือจริงๆด้วย แต่ที่ทำให้เธอต้องกรีดร้องขึ้นมาอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะความเป็นเสือ ทว่าเป็นเพราะร่างกายในส่วนที่ต่ำกว่าศีรษะลงไป มันไม่ใช่เสือ มันเป็นร่างกายของมนุษย์ แก้วตาเบิกตาโพลง คิดไม่ออกเลยว่าสิ่งที่เผชิญอยู่นั้นคือสัตว์ร้ายหรืออสุรกายใด แล้วเธอก็ไม่ใคร่จะครุ่นคิดตอนนี้ด้วย สิ่งที่เธอควรทำคือเอาตัวรอดจากสิ่งที่เผชิญอยู่มากกว่า ไม่นะ ปล่อยฉัน แก้วตาพยายามดิ้นรนหนี ทว่ากรงเล็บแหลมคมก็กระชากเสื้อผ้าของเธอเอาไว้จนขาดดังแควก หญิงสาวตัวสั่นเทากระเสือกกระสนหนี ยอมให้ผ้าผ่อนถูกฉีกขาดหลุดลุ่ยเพื่อรักษาชีวิต กระนั้นอสุรกายตรงนั้นก็ไม่ปล่อยเธอไปง่ายๆ ตวาดกรงเล็บมาถูกท่อนแขนเธอจนเกิดบาดแผล โอ๊ย แก้วตาร้องลั่น ทั้งตกใจทั้งเจ็บปวด ยิ่งเห็นร่างตระหง่านเป็นเงาตะคุ่มทาบทับตัวเธออยู่ เธอก็รีบใช้หัวคิด ไม่ได้การละ เธอต้องทำอะไรสักอย่างให้มันเสียท่า คิดพลางใช้ฝ่ามือคลำไปบนพื้น เจอเข้ากับก้อนหินใหญ่ จึงออกแรงคว้าแล้วฟาดมันเข้าไปที่ใบหน้าของอสุรกายตนนั้น ไม่ได้โดนเต็มๆ แต่สามารถเรียกเสียงคำรามลั่นตามมาได้ แก้วตารีบหนีอีกครั้ง ทว่าก็ถูกตะปบกางเกงยีนเอาไว้ให้ตรึงอยู่กับที่ มือข้างหนึ่งของมันง้างขึ้นในอากาศ หมายจะปลิดชีพหญิงสาวในคราวนี้ ขณะที่แก้วตาเห็นแล้วก็ตะโกนร้องสุดเสียง พี่เสือช่วยแก้วด้วย ไม่รู้ทำไมถึงเรียกชื่อผู้ชายใจร้ายคนนี้ อาจเป็นเพราะจิตใต้สำนึกสั่งการก็ได้ มิหนำซ้ำยังไม่รู้อีกว่าเขาจะมาช่วยเธอหรือไม่ หรือถ้ามา จะช่วยได้หรือไม่ ไม่ใช่กลายเป็นว่าเธอพาเขามาตายด้วยอีก เธอนี่มันโง่เง่าจริงๆ ที่คิดว่าออกมาแป๊บเดียวไม่เป็นไร มันเป็นเรื่องของความเป็นความตายเลยนี่นา พี่เสือ พี่เสือ ถึงอย่างนั้นก็ยังร้องเรียก เธอกลัวสิ่งที่อยู่เบื้องหน้า หวังด้วยว่าพยัคฆ์จะมาช่วยเธอจริงๆ ขณะที่อสุรกายตรงหน้านั้นมีท่าทีประหลาด ดวงตาของมันเป็นประกายวาบอยู่แวบหนึ่ง ก่อนมันจะลดแขนลงแล้วล่าถอยออกจากเธอไป วิ่งหายเข้าไปในไร่ข้าวโพด แล้วส่งเสียงโหยหวนตามมา จะด้วยเพราะเหตุผลอะไร แก้วตาก็ไม่ใคร่สนใจแล้ว มันไปแล้ว เธอก็รีบดันตัวขึ้นยืน วิ่งหน้าตั้งไปยังบ้านพักทันที ไม่สนใจว่ารองเท้าจะหลุดจนต้องวิ่งบนก้อนดินก้อนหินจนเจ็บฝ่าเท้า หรือบาดแผลบนตัวจะเลือดไหลเพียงใด ขอเพียงได้เข้าไปอยู่ในที่ปลอดภัย ขอเท่านั้น เธอขอเพียงเท่านั้น